สวัสดีค่ะ วันนี้แอนพาทุกคนนะคะ ออกมารับลมแบบนี้กันนอกเมืองบ้างนะคะ ไม่ได้นอกเมืองเลยจริงๆแอนก็อยู่ในจังหวัดขอนแก่นนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้แอนจะพาทุกคนมาดูที่ดินทำเลดีแบบดีมาก นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้เลยว่าดีขนาดไหน ค่ะนี่คือ วันนี้นะคะแอนพาทุกคนขับรถมาถึงที่นี่เลยค่ะ โรงพยาบาลขอนแก่นสองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นตำบลโคกศรีนะคะ นี่ตรงข้ามโรงพยาบาลแบบนี้ นี่ค่ะ และที่นี่ก็คือที่ดินที่แอนพูดถึงตรงข้ามโรงพยาบาลแบบนี้เลยค่ะ ที่เป็นที่ยังไม่ได้ถมนะคะ ที่ดินติดถนนตรงข้ามโรงพยาบาลแบบโอ้โหสวยจริง ๆ เลย ซื้อไปสร้างหมู่บ้านขายได้เลยนะคะ หรือว่าซื้อไปเก็บไว้นะคะ ค่ะแบบนี้เลยเนาะ เจ๋งจริงๆเลย เนื้อที่ทั้งหมดสองงานนะคะ ที่ข้างๆเขาก็เริ่มถมแล้วนะคะ ก็น่าจะสร้างสิ่งปลูกสร้างเร็วๆนี้อะ ทำเลแบบนี้นะคะ ใครสนใจก็อย่ารอช้าค่ะ รีบติดต่อเข้ามาที่แอนได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไป โอนกันที่กรมที่ดินค่ะ หลายที่หลายสิ่ง
This time I want you, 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 you. Like it's magnetic. You, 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 you. Super you, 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 you. Like it's magnetic. You, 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 you. Super
ห้องสวยฉันก็จัดเสร็จแล้วจ้า ห้องนี้พร้อม ที่จะ เข้าอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วอันนี้เป็นไซส์ยี่สิบสี่นะ วันนี้รับงานรัวๆจะหลายไซส์มาก ยี่สิบสี่ สามสิบ สามสิบห้า ตามไปดูฉันใน vlog นะจ๊ะว่ามันมีห้องอะไรบ้าง โอ้ย สวยไหมห้องนี้ก็สวยนะ วิวเธอดูวิวห้องนี้ฉันชอบ ชอบนี่จ้ะ โนนสระว่ายน้ำชาวแคมปัสโอ้โหวิวดีมากเนาะห้องนี้เลิศนะ เธอถ้าเธอถ้าฉันเป็นหนุ่มๆฉันก็จะมาแอบดู สาวๆแคมปัสว่ายน้ำจ้ะ อ่ะเดี๋ยวตามไปดูว่าฉันทำอะไรบ้างโอ๊ยปวดหัว นี่ก็คือห้องสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ วันนี้แอนรับงานแบบรัวๆเลย แอนอยากให้เห็นบรรยากาศในการทำงานนะคะ ว่าทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังที่ทุกคนเห็นคลิปที่แอนเอาไปโพสต์ตามโซเชียลเนี่ย เพื่อให้ลูกค้าได้ดูห้องเสมือนว่าเขาเข้ามาดูจริงๆเลย อันนี้ย้ำว่าเหมือนดูจริงเลยนะคะ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้คือแอนทำเองคนเดียวทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ คลิปที่เห็นเนี่ยยังใช้งานไม่ได้จริงเดี๋ยวแอนต้องไปตัดต่อเพิ่ม เอาเป็นว่าวันนี้แอนเหนื่อยมากแล้วค่ะ ขอปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะ บ๊ายบาย